Kakarot! Don't you fail too! I can't afford to lose. Everyone's counting on me.
ก็สวัสดีทุกคนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับ อยู่เกม Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ ก็ผมสุ่มได้นะครับตัวใหม่ เอ้ยเอ้ยใครที่ชอบขี้มงขี้เหม็นใส่ผมเนี่ยว่า โอ้ยสุ่มได้แล้วนะครับ หนึ่งพัน สองพัน โอ้โหผมก็มีแล้วเหมือนกันนะ ก็แค่เพิ่งทำคลิปเสร็จนะครับ มา เดี๋ยวมาดูความสามารถของพี่แกกันนะว่าพี่แกมีอะไรดีบ้างนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมด่าไว้ตอนที่ไลฟ์นะว่าทำไมมันแลดูไม่ไม่ดีเลยนะครับภาษาไม่แท้ ผมว่ามันไม่ว้าวจริงๆนะ ไม่ค่อยดีเลย <laughs> ก็ยังคิดอยู่ดีนะว่ามันไม่ค่อยดีเลย UL นี้ผมว่าถ้าไม่อยากได้จริงนี่มันไม่ค่อยน่าเอาเลย ผมว่าผมเอาเพชรไปสุ่มตู้นี่ดีกว่า โกฟีดด้วยครับ ใช่ แต่พอได้เล่นจริงความสามารถจริงออกมาเนี่ย เอ้ยมันแจ่มอยู่นะเนี่ย แต่ก็ผมต้องมานั่งพากย์เสียงใหม่หมดเลยนะฮะลืมเปิดไมค์ตอนพากย์โอ้ย มาในส่วนของแบบว่า stat พื้นฐานเลยนะครับ stat พื้นฐานเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะไม่ไม่ได้หวือหวามากเนาะเพราะว่ามันแค่ ห้า ดาวนะครับเลือดถือว่าน้อยไปนิดนึงนะ ในส่วนของ Art Card Health เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับโล่งๆเกรียนๆเลย แล้วก็ในส่วนของหมัด Blast ธรรมดาเนี่ยความสามารถมันจะเหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าคุณจะกดหมัดหรือกด Blast เนี่ย damage จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเวลา ห้า วินาทีนะครับ ซึ่งความสามารถมันสามารถทับซ้อนได้อยู่แล้ว ในส่วนของการ์ดฟ้านะครับ ก็โดยสรุปนะ เมื่อทำการกดแล้วเนี่ย มันจะรีคีสามสิบ damage การ์ดฟ้าแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม วินาทีเนาะ พังการ์ดฟ้า พังการ์ดเขียวฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ Blast Armor นั่นเองนะ ในส่วนของการ์ดเขียวนะครับ สรุปก็คือเรียก Blast ขึ้นมือ อ่า รีคีห้าสิบ รีเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แบบว่าบวก damage ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะอะไรประมาณนี้ การ cover change สิบ วินาทีด้วย ในส่วนของ Ultimate เนี่ยคือสรุปเลยนะครับ damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า รี unique gauge เจ็ดสิบ ฝั่งนู้น damage แรงขึ้น ล็อก Rising ฝั่งนู้น สิบ วินะครับ แล้วถ้าเกิดแบบเพื่อนในทีมเราเนี่ยมันตายไปหนึ่งตัวละครเนาะ มันจะล้างสีสามวินาทีให้ด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าผมเห็นผมลากๆนิ้วเนี่ยไม่ใช่ว่าผมแบบว่าขี้เกียจแปลเลยอย่างใดนะ คือผมเป็นการพากย์ซ้ำนะ เพราะงั้นต้องขออภัยจริงๆนะครับ แล้วความสามารถมันยาวสรุปเลยแล้วกันนะ มาในส่วนของ Main Ability กันเลยนะครับ เมย์เนี่ยทำการแบบว่าพังไพ่ของตัวเองเนี่ยสองใบในมือนะ ทำการเรียกการ์ดเขียว Ultimate ขึ้นมาแทนที่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะทำการรีเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ รีคีเท่าไหร่เอ่ย สามสิบ นะครับ รี unique ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีพวกเลือดเด้งเนี่ยตายเลยนะครับ สิบห้า วินาที ในส่วนของ Ability เนี่ยขั้นที่สองเท่านั้นนะ บวกกับ Universe Left แล้วก็ไซย่านะครับ โดยบวก damage Blast เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการ Blast นั่นเองนะ ซึ่งผมแนะนำว่าให้หาอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ มาในส่วนของ unique นะตรงนี้ผมก็ในคลิปที่พากย์อยู่เนี่ยคือผมก็แพร่มอยู่นะครับว่าโหความสามารถขนาดนี้พี่ขนาดนี้ผมจะแปลไงหมดเนี่ยคือถ้าเกิดว่าผมนั่งแปลเนี่ยแม่งใช้เวลานานๆเลยเข้าใจปะแล้วคนดูก็คงแบบโอ้โหสมองระเบิดบึ้มไปเลยนะครับมาเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งด้วยนะอีกรอบนะครับ ก็เมื่อทำการแบบว่าต้านหมัดกันเนี่ยตัวละครนี้ไม่แพ้เองครับง่ายๆเลยแล้วก็ลงสนามมา damage แรงรีคีเร็วนะครับรับ damage เบาจั่วไพ่เร็วอะไรว่าไปนะครับ ลงสนามมาปุ๊บรีคีสามสิบนะแล้วก็ค่าการบาร์เนี่ยลดลงอ่าล้างสีห้าวิเป็นการล้างสีแบบการรับ damage นะครับไม่ใช่การโจมตีเขาอะเนาะ เมื่อเวลาผ่านไปหรือว่าตัวละครในทีมเนี่ยมันไม่ใช่เวลาสิเมื่อตัวละครในทีมเนี่ยแบบว่าตายจากไปนะครับพี่แกจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเหลือหนึ่งคนคือยิ่งโหดมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็เมื่อเข้า standby ไปเนาะมันจะรี unique gauge สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบว่าไม่ใช่แบบรีทั้งเลือดนะแบบเป็น restore แบบเด้งๆนะครับกระปิดกระปอย ทำลายดราก้อนบอลฝั่งนู้นเนี่ยหนึ่งลูกนะครับใช้งานได้สองครั้งเลย แล้วก็เมื่อศัตรูทำการ Ultimate Awaken หรือว่า Rising ใส่ตัวนี้นะครับระหว่างสนามนั่นเอง มันจะรีเลือดให้ตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งครั้งนะครับล้างสี่ ห้าวิเนาะทำการลดเวลาในการสับตัวให้เพื่อนเนี่ยห้าวินาที ลดคีย์ฝั่งนู้นเนี่ยหนึ่งร้อยเลยนะครับแล้วก็ลบเกจโหลดเนี่ยเหลือศูนย์เลยนะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะใช้งานได้สองครั้งนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยโจมตีเราเบาลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับ Ultimate และก็ Awaken ในส่วน Unique สองเนี่ยคือ Cover Change หมัดนะครับต่อการ์ดฟ้าแล้วก็ความสามารถเหมือน ยู ไอ กระหลวกกระหลวกทั่วไปเลยนะครับก็คือสามารถหลบ blast หลบหมัดหลบ trap หลบอะไรได้พวกนี้เนาะแต่ว่าความสามารถที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็คือเหมือนจาเนบ้านเองนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถูกต่อ combo อยู่นะครับแล้วมันทำการโจมตีหมัดหรือการ์ดฟ้าหรือการ์ดเขียวที่เป็นท่าพุ่งเนาะ มันจะใช้เกจ unique เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการยกเลิก combo พวกนั้นให้นะครับถือว่าเยี่ยมมากๆแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้สามครั้งเท่านั้นนะเพราะงั้นต้องระวังให้ดีนะครับแล้วก็เมื่อทำการปัดหลบเรียบร้อยเนี่ยมันจะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือหนึ่งใบนะซึ่งสามารถใช้งานได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ พอหลังจากจั่วการ์ดเขียวเนี่ย damage เราจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินาทีเนาะค่าการ์ดทั้งหมดเนี่ยลดลงห้าเวลาสิบวิ แล้วก็มีพลังในการแบบว่าบล็อกเขาเรียกอะไรบล็อกการลดคีนะครับสมมุติว่าเราทำการตีซามาใช่ไหมมันจะลดคีเราห้าสิบนะครับพอเรามี buff นี้เนี่ยก็คือคีไม่ลดนั่นเองนะแล้วก็ลดเวลาในการสับตัวให้เพื่อนหนึ่งวินาทีเลยนั่นเองนะครับผมถือว่าก็เยี่ยมเลยนะมีการลดคีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ตัวละครนี้เลยนะครับก็คือการแบบว่า Cover Change แบบใหม่อ่ะเรียกว่าการยกเลิก Cover Change แบบใหม่แล้วกันเนาะเมื่อฝั่งตรงข้ามทำการ Cover Change หมัด Cover Change Blast หรืออะไรมานะครับแล้วพี่แกต่อ combo อยู่นะมันจะแบบว่าเคลี้ยงกลับอ่ะเคลี้ยงไอตัวที่ change มาเนี่ยทิ้งไปนะครับเอาตัวอยู่สนามมาต่อนะไม่หนำซ้ำเนี่ยมันยังล็อกห้ามเปลี่ยนตัวสามวิเรียก ultimate ขึ้นมืออีกนะครับคือแบบว่าเป็นการซ้ำให้ตายเลยอ่ะแต่ความสามารถนี้ใช้งานได้แค่สองครั้งนะครับคือเริ่มเกมมาเนี่ยคุณใช้ได้เลยแล้วก็อีกครั้งนึงเนี่ยคือเพื่อนต้องตายสองคนก่อนนะคุณถึงจะใช้ได้อีกรอบนึงนะครับก็ถือว่ามันโอเคแล้วแหละสองครั้งนี้ถือว่าโคตรโกงแล้วนะครับ ก็เมื่อมันทำการแบบว่ายกเลิก Cover Change ปุ๊บเนี่ยเรียก Ultimate ขึ้นมือรีคีหกสิบล็อกตัวสามวิเหมือนที่ผมกล่าวไปข้างต้นเลยนะแต่ว่ามันสามารถต่อ combo ให้ทุกอย่างเลยนะครับไม่จำเป็นต้อง Ultimate ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณขี้งกเนี่ยอยากเก็บ Ultimate ไว้ใช้งานตอนหลังก็ได้เหมือนกันเลยนะครับ ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยถือว่าใช้เวลานานพอสมควรนะ แต่ผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจพลังในการใช้ของมันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ Trick and Trip เนี่ยในการเล่นตัวละครนี้ด้วยนะ ซึ่งผมมองว่ามัน work มากๆเลยนะครับที่ลองมา แล้วก็ในส่วนของทีมการ์ดเนี่ยผมเล่นแบบนี้เลยนะ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นเลนไทยนะครับ เพราะงั้นผมบวก damage blast ว่าจุกๆไปเลยนะ ใบแรกก็เกือบเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบที่สอง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใบที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมเลยนะฮะว่าพี่แกเนี่ยจะโหดจริงหรือเปล่า อ๋อ แล้วก็ที่ผมเล่นเนี่ยเป็น Universe Left นั่นเองนะครับ Let's go โอ้โห พี่คนนี้อย่างเท่อะ อื้อหือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งหน่อยละกัน แล้วก็ อืม แต่แม่งฝีมือกากชิบเป่งเลย กด dislike แม่งเลยกัน ว่าแต่เขาหล่อว่ะ กดไลค์กัน มาในทีมกันแรกเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรียกว่าเจอทีมตึงๆ meta ไปก่อนเลยครับ แต่ว่าเราก็ไม่หวั่นไหวนะ เพราะเรามัน meta กว่าเองนะครับ Let's go แล้วก็ตัวละครที่แก้ทางผมว่าไอ้โงกุนตัวเนี้ย ไอ้โงกุนบาดักเนี่ยแก้ทางได้เลยนะพอสมควรนะครับ ตรงนี้คือทำการโจมตีเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะ คือ tip and trick ที่ผมจะให้ก็คือเราเนี่ยควรเลือกตัวละครที่เราต้องการจะฆ่านะครับ คือผมไม่หยิบไม่แนะนำให้หยิบมันเป็นตัวแรกอะ get feel วะ ให้หยิบมาเป็นตัวที่สองนะครับจะ work กว่านะ อย่างจังหวะเนี้ยผมกลัวที่ว่าเบจิโต้มันจะลงมานะครับ อ่า ตอนเนี้ยผมคิดว่าผมจะฆ่าเจ้าโงกุนโกฟรีสแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเขา change มาแบบนี้ปุ๊บ หมายความว่าอะไร โดนล็อกตัวแล้วผมทำอะไร ultimate ยัดสิครับ คือแบบมันจะหวานกรุบอะ เข้าใจไหมแบบหวานกรุบเลยนะครับ ผมว่าวิธีนี้ใช้ง่ายแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากด้วยนะครับ ดู โอ้โห ตายเลย มาถึงตัดหนึ่งตัวนี่เป็นเรื่องที่โคตรแจ่มเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าผมมาใช้สำหรับเบจิโต้เนี่ย มันจะไม่ค่อยแรงอะ get ใช่ไหม มันเหมือนเอา unique มากินมาทิ้งฟรีอะ เออ อ่า จังหวะนี้ผมเห็นนะปัดหลบต่อเลยครับ ไม่รีรอไม่รอรีครับ เรียบร้อยเขาปัดหลบได้นะ ก็อาจจะต้อง cover change แล้วนะครับ Let's go อื้อฮือ เขากดบาร์เข้ามานะ แต่ว่านั่นแหละฮะ เขา unique เต็มพอดีนะครับ จังหวะนี้เอา Android สิบเจ็ด เอ็ม วี พี เนี่ยเก็บเจ้า unique ของเราไปก่อนเลยนะฮะ ปล่อยโดน damage เพลินๆ ไปทำการ change เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าบาดักมันทำการการ์ดฟ้าหรือว่าการ์ดใหม่เข้ามาเนี่ย combo ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดลงเอง นั่นไงฮะ เรียบร้อย อ้า มันรู้ มันรู้ มันเหลี่ยมครับ มันรู้ มันรู้ ไอ้หมอนี่มันรู้นะ มันรู้ดีเกิน อ่ะ ทำการขว้างไปก่อนเลยนะครับ ไป let's go ผมคิดว่าผมน่าจะฆ่าได้แล้วนะตอนเนี้ย อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นฟรีเซอร์มานะครับ เผื่อเจ้าเบจิโต้บลูเนี่ยมันลงมาเนี่ยมันเจ็บหนักแน่ๆนะ ตรงนี้ผมตั้งใจเอา unique ของพี่เขาออกก่อนเลยนะ เพราะว่ามันน่ารำคาญนะครับ จะได้ต่อ combo ง่ายๆหน่อย ก็โอ้โหซัดไปไม่ตายสักทีนะครับ ไม่เป็นไรนะ ทำการเปลี่ยนตัวเป็น Android สิบเจ็ด ก่อนเลย โอ้โห แต่ว่า Android สิบเจ็ด ผมนี่ damage โคตรแบบร่อยหรออะ แบบว่าก็เลยเลือกจะไม่ ultimate นะครับ damage มันแบบว่ากระป๋องแบะ เดี๋ยวเพิ่มแบบว่า unique ให้เต็มก่อนนะครับ รีเลือดด้วย มันเป็นตัว sup อะเนาะ แต่ว่าที่จริง damage มันควรจะแรงกว่านี้นะ อ้าว ไอ้นี่ยืนมองหน้านะครับ ไม่ชอบใจเลย เรียบร้อยนะครับ ผมน่าต้องยิง Blast เพื่อเรียกไอ้โงกุนนั้นลงมาก่อนอะนะ จังหวะนี้ผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ โอ้โฮ การ Cover Change ตึงๆ ไม่ต้องรีบนะครับ จังหวะนี้ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ต้องทำการการ์ดฟ้า แต่ว่ามันก็ไม่ต่างกับ Ultimate อยู่ดีนะครับ เพราะมัน drop ไพ่เราออกอยู่ดีนะ อ่า รีเกนหลบเรียบร้อยครับ ปัดหลบอีกทีนึง โอ้โฮ พี่เขาไม่ยอมปัดข้างนะ โอ้โฮ แรงโคตร โอ้โฮ ผมคิดว่าที่ผมตีเขาเบาเนี่ยดาวเขาน่าจะหนานะครับ จังหวะนี้ Cover Change มาตึงๆเลยนะ ก็ถ้าเกิดเขา Rising ยัดผมเนี่ย ก็เตรียมตัวมาคุยกันได้ตอนหลังเลยนะครับ อา แล้วการ์ดฟ้ามา ผมก็หลบสิครับ โอ้โฮ เป็นไงล่ะ คือเดี๋ยวนี้ตัวละครน่ะ อ้โฮ กูพลาดตรงนี้ กูจะร้อง คือเดี๋ยวนี้ตัวละครมันเป็นท่าพุ่งหมดอะเก็ตใช่ไหมครับ โกคุนเจ้าโกเบก็พุ่ง โกฮังบีสก็พุ่ง ไอ้ตัวไอ้โงกุนโกบาดักเนี่ยก็พุ่งอีก โอ้โฮ ดูพุ่งหมดเลย ไอ้ตัวใหม่นี่ก็พุ่ง ท่าแบบว่าพุ่งแม่งหมดเลยนะครับ กลายเป็นว่าสมัยนี้ไม่มีตัวละครยิงไกลแล้วนะ ผมชอบแบบว่าท่า เอ็ม ยู ไอ นะที่มันพุ่งแบบว่า เอ๊ย ไม่ใช่พุ่งดิเป็นการยิงแล้วล็อกจับอะ อา สวยมากเลยนะครับ Cover Change มาในทันทีเลยนะครับ ไป เสียดายต่อการ์ดฟ้าไม่ได้นะ ไม่งั้นมันตายไปแล้วนะครับ อ่า มันขู่ผมด้วยการกด main นะ ผมขู่บ้างครับ กด main คืนเลย เอ๊ย ไม่ใช่ main การ์ดเขียวนะครับ ยิง Blast ยัด อ้าว แล้วยืนมองหน้าอย่างงี้ Rising นะครับ อย่าคิดมาก คือมันยืนมองหน้านานเกินครับ ผมนึกว่ามันจะมีอะไรอะนะ เรียบร้อย M เอ๊ย ไม่ใช่ เอ็ม ยู ไอ สิ Vegito Blue เนี่ยตายไปแล้วนะครับ ฆ่าไปหนึ่งตัวนะ เท่ากับว่าจะเหลือเจ้าโกเบนะครับ แต่ยูนิเขาเนี่ยหายไปแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยจะสู้กับมันอะนะ ไปชึบ เรียบร้อยครับ รอสักหน่อยเรียบร้อย ตีเพลินๆเลยนะครับ ผมคิดว่า damage เนี่ยมันไม่ค่อยแรง แต่คิดว่ามันมีจั่วไพ่ไวไง ก็เลยเอาตัวละครนี้ตีก่อนนะครับ ไป เราก็จั่วไพ่เร็วๆของเราเพลินๆไปนะครับ น่าจะไม่ตายนะดูแล้ว ไพ่อีกใบขึ้นให้ผมไหม ขึ้นหน่อยไหม โอ้โฮ ไม่ขึ้น อ้าว เรียบร้อยปัดข้างนะครับผมจังหวะนี้ เราต้อง โอ้โฮ ไพ่ไม่ขึ้น การ์ดซ้ายเขาเสียหลบไป ไม่เป็นไรนะครับ เออ จากนั้นเอาฟรีเซอร์ลงมานะครับ เรียกไพ่ขึ้นมือ แล้วโจมตีต่อยให้ตายไปเลยนะครับ ขอสับเป็นโกคูนะ แล้วตีไป ก็ถือว่าในตาแรกเนี่ย เราพลาดตรงที่ว่าโดน Rising ส่วน Blast นั่นเองนะครับ ในทีมถัดมานี่ โอ้โฮ เมตาอีกแล้วนะ นี่กี่ดาวเนี่ยมองไม่เห็น รอบนี้ผมทะลึ่งสอนคนอื่นว่าอย่าเอามาเป็นตัวแรกอะนะครับ อันนี้คือผมเห่ออยู่นะ มันเป็นตาแรกที่ผมนำมาเล่นเนี่ย โปรดเข้าใจด้วยนะครับ <chuckles> ที่จริงมันไม่ควรนะ มันไม่ควรจริงๆนะครับ อา โอ้โฮ เบโต้บูตีผมเบามาก ดูดิ เพราะผมล้างสีอยู่ ห้า วินะครับ ตรงนี้คือผมยืนรับเลยนะ เออ Quick Move ไปหนึ่งที ชึบๆ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห พี่แกยังมีเกจหลบอีก โอ้ย damage เริ่มแรงนะครับ แล้วของการ cover change อย่างนี้ผมต้อง change แล้ว แล้วผมนิ้วไม่ติดนะ แม่งช่วงหลังกดไม่ติดโคตรบ่อยเลยนะครับ โอ้โห น่าเสียดายมาก จังหวะนี้ยังไงฮะ อ้าว แล้วหมัดเข้ามานี้ผมไม่เห็นไง กาฟ้ายัดแบบชนะสี่ไปเลยนะ ผมคิดว่าจานิบ้าจะลงนะครับ อ่า เรียบร้อย จานิบ้าก็จุกเป็นเหมือนกันนะครับ <laughs> หัวชมพูก็มีหัวใจเหมือนกัน ก็คือปัดหลบเรียบร้อย เตรียมตัวไอ้จานิบ้ามันโดนกู ทำการยัดไปก่อนรัวๆเลยนะครับ แต่ไพ่ผมหมดแล้วไงจังหวะเนี้ย อ้าว แล้วเขาเปลี่ยนตัวพอดีเลยนะ เปลี่ยนเป็น เอ็ม ยู ไอ เอ้ย เจ้า ยู ไอ มานะครับ ชอบเรียก เอ็ม ยู ไอ เฉยเลย ลาสยัดซิ่งไปเลยนะครับ แล้วแท็บ โอ้ย ผมไม่ได้แท็บปัดข้างหรอวะเนี่ย ทำอะไรของกูเนี่ย ทำการ change แล้วโอ้โห change ลาสพอดีนะครับ สวย การ์ดเขียวก่อนนะครับ เพิ่ม unique gauge มาก่อน โอ้โห แล้ว quick move ไปจังหวะห่วยแตกจัดเลยนะครับ โอ้โห โดน blast อีกแล้วนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะสับสีนะครับ แต่ว่าผม change มาแล้วอะ ผมไม่อยากให้เจ้า Android สิบเจ็ดผมตายอะ อ่า เดี๋ยวเขาน่าจะสับสีนะมันละสั้นมาแล้วนะครับผม combo เขาน่าจะไม่ยืดยาวนะ เราก็ต้องระวังให้ดีนะครับ โอ้โห การ cover change อยู่ด้วย ถ้ามันต่อเข้ามาเนี่ยคือเขาก็เรียบร้อยผมแล้วนะ อ้าว มันรู้ ไอ้หมอนี่เห็นไหมคนมันเริ่มรู้นะครับ โอ้โห ผมพลาด อย่าตายนะ อย่าตาย อย่าตาย โอ้ย ยังจะภาวนานะครับ คือที่จริงเนี่ยผมเอาตัวนั้นรับต่อได้นะ มันจะเป็นการจบ combo นะครับ แต่ว่าโลกไง เข้าใจคำว่าโลกใช่ไหม มันจะตายนะครับ จังหวะที่คนจะตายเนี่ย มันก็คิดอะไรไม่ค่อยออกนะฮะ <laughs> ไอ้นี่ quick move ทะลึ่งหน้าบ่อยเกินนะครับ โอ้ย แล้วผมแหลกอะ บาสไม่ค่อยออกเลยนะครับ เดี๋ยวหมัดยัดเลยนะ ผมไปเล่นด้วยนะครับ จังหวะนี้ผมควรกดหมัดนะ แต่ว่านั่นแหละฮะ มันกด blast นะครับ ช่างแม่งเลยครับ อ่ะ โจมตีต่อไปเรื่อยนะครับ ทำการแต่ว่าการ์ดเขียวเรียกไพ่ขึ้นมือ สาม ใบตึงๆนะครับ ยิง blast ยัดไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดผมหมัดไปเนี่ย ก็ที่จริงก็ควรจะหมัดนั่นแหละฮะ กูทำทำไมวะเนี่ย กูทำอะไรลงไปเนี่ย ก็คือแบบ เออ เขินเลย แบบว่าทุกคนรู้ใช่ไหม คือถ้าเกิดผู้เล่นใหม่บางคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันความสามารถมันคือรับหมัดนะครับ แล้วผมมีบาสในมือสองใบนะ แต่ว่าผมกดหมัดนะครับ เออแบบ โอ้ ขอโทษนะครับ ผมโง่นิดนึง โอ้ย ตอนเล่นก็โง่นะครับ อา ตอนนี้คือเริ่มคิดได้นะครับว่ากูโง่ไปแล้ว อ้าว แล้วไอ้นี่โลก ไอ้นี่มันโลกนะครับ จังหวะนี้ผมสามารถฆ่าจานิบ้าได้แล้วนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่เชฟมาเนี่ย เขาต้องโดน damage ผมตายนะ แล้วก็วิธีแก้ทางเนี่ย เดี๋ยวค่อยบอกท้ายคลิปนะจ๊ะ เรียบร้อยครับ โดนผมหวานกรุบไปเลย คือเป็นตัวละครที่ one shot ดีมากๆเลยนะครับ แต่มีวิธีแก้ทางที่โคตรจะง่ายแสนง่ายอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาบอก ขอจบเกมนี้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้หน่อย เก็บให้คนดูมันดูถึงจบคลิปหน่อยเถอะวะ อะ มานะครับ ดูสถานการณ์ต่อยังไงดีฮะ ยิง blast ยับไปเลยนะครับ เออ แล้วแท็บหยุดการเคลื่อนไหวไว้ก่อน จังหวะนี้อยาก Rising นะครับ แต่ต้องรอสถานการณ์นิดนึง blast ยับไปนะครับ กลัวเขาจะมีการ์ดเขียวเหลือเกินเรา อ้าว แล้วแท็บเขามาอย่างนี้ผม Rising ได้นะฮะ ก็คงไม่รีรอนะครับ ทั้งสองตัวละครฝั่งนู้นเนี่ยสามารถพลิกเราได้หมดเลยนะ เพราะงั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ถีบหน้ามันไปเลยนะ แล้วปาหินใส่โป๊ะโฮ หมาปุ๊บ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  ท่าเหมือนตอนต้าหมัดเวอร์ชันย้อมแมวเลยนะครับ มา จังหวะนี้สถานการณ์ยังไงสิ ต้องกดการ์ดเขียวหรือเปล่า แล้ว blast ยับพอดีสวยงามอร่ามแท้นะครับ หวังว่าจะไม่ชักปลั๊กหนีไปนะครับพี่ รอให้ผมตีเพลินๆได้นะ คนนี้ต้องยอมใจเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชักปลั๊กเนี่ย เรียกว่ายื้อสุดชีวิตเลยนะ แต่ว่าเรามี ultimate อยู่นะครับ เพราะงั้นก็เตรียมตัวไปคุยกับล่างกับม่วงได้เลยนะ บ๊ายบายนะครับผม น่าจะแรงพอนะ อา ชักสุดท้ายนะครับ
All your power is useless against.
จบด้วยความ เท่ไป ทีมถัดมา Fusion Warrior นะครับ และ buff สีแดงมาอย่างแน่นเลย คือผมก็ไล่จากคลิปแบบว่าล่าสุดกลับไปคลิปแรกนะครับ ก็เลยเอา ยู ไอ เปิดตัวแรกนะ
Let your guard down too much and you might regret it.
ตรงนี้ก็หมัดกลับเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยสวย คือตรงนี้ผมพยายามตีเรื่อยๆแบบไม่รีบนะครับ โอ้โห แต่เขารีบ change มากนะ นี่ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งเลยนะครับ อ่า เทคนิคที่ผมจะว่าคือ การที่คุณเจอ ยู ไอ ใช่ไหม แล้วเขา ยู ไอ ไว้ตัวแรกเนี่ย ให้คุณหยิบสีแดงมาดักรอไว้เลยนะครับ แล้วก็ทำการใช้ change เลยนะ อย่ารอเลือดน้อยแล้ว change นะครับ เข้าใจความหมายใช่ไหม ให้เขาเสีย ultimate แต่เนิ่นๆไปเลยอะ แบบแล้วยิงใส่สีแดงอะไม่คุ้มไง อย่างฮังบีดเงี้ย ยิงฮังบีดไม่ตายหรอกนะครับ ไม่ต้องกลัว หรือถ้าเกิดคุณกลัวตายจริงเนี่ย เอาตัวแบบสีแดงตัวอื่นมานะ ที่มันแบบไม่ค่อยเก่งอะ เออ ไม่รู้จะอธิบายไงดี นั่นนะฮะ อย่าง Vegito Blue ก็ได้นะครับ มันถึกไง คือถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวละครพวกนี้มาใช่ไหม โดน ultimate เนิ่นๆเนี่ย มัน มันเบาครับ มันเบามาก ผมลองแล้วนะครับ ยิงไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ห้าดาวอะนะ อ่า ก็เลยรู้สึกว่ายิงไปเถอะนะครับ ไม่ต้องห่วง ตรงนี้ผมกลัวเขา change อะนะ แทนที่จะ drop combo นะครับ ผมเลือกจากการฟ้านะ ใครได้ผลยังไงก็ลองดูด้วยนะครับ ไอ้ความสามารถที่ผมบอกไปนะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเจอ ยู ไอ ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วเขาเอาตัวละครเนี่ยไว้ตัวแรกเนาะ หรือว่า ยู ไอ ลงมาเมื่อไหร่เนี่ย ให้คุณเอาสีแดงเนี่ยมาดักนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณโดนตี ให้คุณ change ทันทีเลยนะครับ ให้แบบว่าบังคับใช้ ultimate อะ เข้าใจใช่ไหม มันจะเสียหนึ่ง turn ฟรีไปเลยนะครับ อ้าว แล้วคนนี้ แล้วยืนมองหน้า สบตาเธอ เอา คุณไม่ทันร้องเลยนะครับ เอ้า แม่งต่อยเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะตายอยู่นะ damage ผมชนะสี่ด้วยนะครับ เรียบร้อย เนี่ยแหละฮะ เอาแพ้สี่มาโดนก็จะ feel ๆนี้อะนะ ตรงนี้ผมยืนรับได้นะครับ โอเค ฮึบ เรียบร้อยนะครับ ผมไม่รอแล้ว ฮึบ อีกรอบนึง โอ้โห โดน damage เลยนะครับ แต่ว่าเราชนะสี่นะครับ ไม่มีผล แล้ว ultimate ยัดผมเลยก็คงไม่ตุยเยสหรอกนะฮะ ก็มันจะทำการตอบไพ่ผมออกก่อนนะ ตอนแรกผมแอบคิดในใจว่าเขาเป็นบอทหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเฮ้ย rank ผมก็ไม่น่าเจอบอทแล้วนะ ฮึบปัดหลบก่อนนะครับ ยิง blast ยัดไปเลย โอ้โฮ จังหวะนี้ผมคิดว่า แอล เอฟ ได้แล้วนะ เพราะว่า damage ผมค่อนข้างจะตึงมากเลยนะครับ ไม่รู้เขาจะชักปลั๊กหนีหรือเปล่านะ โอ้โฮ ตอนแรกคิดว่า แอล เอฟ ได้นะ ตอนนี้คิดว่าไม่ได้นะ damage แบบอยู่ๆมันก็เบาแบบเบาหวิวเลยนะครับ น่าจะได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ยิ่งเบโต้มันเหลือคนเดียวอย่างงี้ด้วยนะครับ ยัดไป โอ้โฮ เฮ้ยแรงกว่าที่คิดไว้เว้ย เปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับ โอ้โฮ แล้วผม blast ไปแล้ว แม่งเอ๊ย คือผมชอบมาพลาดโดนจังหวะอะไรที่มันเด๋อๆ เอ๋อๆ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเหมือนเขา เขา Rising เข้ามาเนี่ย เขากะเป๊ะหรือว่าเขามือลื่นไปโดนไม่รู้นะ โอ้โฮ แต่ว่าจริงๆผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมจะกดชนะไง ก็เลยแบบสร้างความตื่นเต้นนิดหนึ่ง ไม่งั้นคนดูจะตื่นเต้นเหรอใช่ไหม เออ ต้องคิดอย่างงี้ด้วยนะครับ เผื่อในแบบมุมมองยูทูบเบอร์อะ เข้าใจเปล่า ปากดีนะ กู <chuckles> ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวละครใหม่ ก็ถือว่าตึงพอสมควรเลยนะ ต้องขออภัยที่ underrate ไว้ต้นเรื่องด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปมันรัวๆแน่นอน